เป็นลานกลางเต็นท์จุดสูงสุดของเขาลูกนี้นะครับ ยังไม่มีชื่อ มีห้องน้ำ เป็นลานกลางเต็นท์ เส้นทาง จาก
จากอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชไปอำเภอรัษฎาไปจังหวัดตรังครับ
เป็นจุดชมวิวแล้วเป็นลานกลางเต็นท์สวยมากครับ ถ้าโชคดีก็จะ เห็นหมอกตอนเช้านะครับถ้าโชคดีจะเห็นหมอกตอนเช้า เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรากะว่าจะมาชม ถ้ามีหมอกถ้าลมแบบนี้ก็ ไม่มีอันนี้ สวยๆครับสวย
เป็นพรมแดนระหว่างอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราชกับ อำเภอทุ่งสงนครศรีธรรมราชด้วยกันครับ ชาวบ้าน เรียกช่วงตรงนี้ว่า ควนท่าข้ามครับควนท่าข้าม
ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงกว่าๆนะครับนี่อากาศเย็นมากเลยครับ อากาศเย็นไม่ถึงยี่สิบห้าองศาแน่นอนครับนี่ เย็นลมเย็นมากโอ้โห อากาศดีมากเลยเย็นเลยนะจุ๊บนะ เราอยู่จุดสูงสุดระหว่างเขานี้ครับ โอ้โห เย็นวูบเลยครับเย็นมากลมพัด จุดกลางเต็นท์ที่ยังไม่มีชื่อนะครับ น้องเขาบอกมาหลังจาก ล่องแก่งลอดถ้ำแล้วมาชมวิวตรงนี้ครับตอนเช้าถ้าโชคดีก็จะมีหมอกให้ชมครับผม
เช้าวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ออกจากที่พัก นิ นี การ์เด้น แอนด์รีสอร์ท จากรัษฎามา มาถึงตรงนี้ก็ประมาณ สิบ กว่ากิโลครับ สิบ กว่ากิโลแล้วเราจะขึ้นไปตอนนี้ หกนาฬิกา สี่สิบนาทีแล้วครับ
เสียงดัง
เดี๋ยวเราจะกำลังจะขึ้น บนควนเขาเรียกควนท่าข้ามแล้วครับควนท่าข้ามครับผม ทางสวยงามมากครับ
ระวัง หักศอกเลยอึ๊บ
อือโห
อื ม
ทางขึ้นนี่จะให้สองช่องจราจร ทางลงหนึ่ง ซีกนู้นเช่นกัน ที่ขึ้นมา
เอ๊ะ เออ อึ๊บ ระวังอือหือหักศอก
อื ม
ดูมุดโค้ง อือ อือ อืม
ครับตอนนี้ก็จะ
โอเค
ขึ้น
เดี๋ยวเข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
สู่จุดสูงสุดสันปะน้ำของเขาลูกนี้แล้วเราพวกเราก็จะเลี้ยวซ้ายสายเข้าไปเป็น ลานกลางเต็นท์นะครับเป็นลานกลางเต็นท์ที่มาสำรวจเมื่อวานนี้ครับ ทางแคบๆก็สามารถรถเก๋งสามารถขึ้นได้ครับ
ชันหน่อยครับตรงนี้
ไม่ไกลครับ
อือหือแคบด้วย ใกล้นิดเดียว เราจอดตรงนี้แล้วเราจะขึ้นไป
ใช่ จอดนี่แหละ
ตอนนี้เลยเนาะ
พอขึ้นควนมาก็ ถึง ตรงที่เป็น รั้วคาร์บอย ตรงรั้วคาร์บอยนะครับจะมีจุดกลางเต็นท์ มีจุดกลางเต็นท์ซึ่งเป็นจุดชมวิวยังไม่มีชื่อ ยังไม่มีชื่อนะครับเราเดินขึ้นมา เย็น
เล่นเลยแหละ
เย็นเลย
น่าจะ ลอยเข้ามา
เป็น
เข้าค่าย
เข้าข่ายอะไรสักอย่าง โอ้ยสวย
โอ้โหลมแรง
วันนี้ลม ไม่มีหมอก
โอ้สวย สวยจริง
นั่นคือเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้ครับ
นี่เป็นลานกลางเต็นท์แล้วมีห้องน้ำข้างล่าง ไว้บริการด้วยครับ ทางนี้เป็นด้านตะวันขึ้น จุดทางนี้มีหมอกครับทางนี้ทางด้านขวานี่มีหมอกครับ เห็นหมอกไกลๆเลยครับ
อืมใช่ตรงนั้นมีหมอก
มีหมอกครับ สวยที่เป็นเลยนู้นมองเห็นเขานู้นตรงนู้นมีหมอกจุ๊บ มองไกลๆจุ๊บเห็นมีหมอกไหม เห็นหมอกไหมครับนู้น หมอกไกลๆนู้นเลยนะ โอ้วันนี้ก็สวยงามครับ หมอกไกลๆสวยครับ ระยะใกล้ๆนี่ไม่มีหมอกแต่ไกลๆนั้นสามารถมองเห็นทะเลหมอกได้ครับ
มีทะเลหมอกให้ชม ไกลๆครับ โอ้โหนี่เหมือนผาช้างน้อย ข้ามต่อไปจะเป็นทะเลหมอกอยู่นะครับ โอ้โหสวยมากครับ
โอ้ยโค้ง
อากาศเย็นลมดี มีทะเลหมอกให้ชมไกลๆครับ วันนี้ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขายังไม่ได้ตั้งชื่อนะครับจุดชมวิวจุดนี้ สวยมากครับ โอเคเลยครับ ตะวันขึ้น
โอ้ สวย
จากเขาแล้วส่องไปยัง เขาลูกเล็กตรงนั้นสวยมากเลยครับโอ้โหสวยมาก
สวยสวย
มันจะมีแสงส่องเฉพาะตรงนั้นเลย
อืมสวยอย่างแรง
ตอนนี้เวลา เวลาเท่าไหร่ครับ
เจ็ดนาฬิกาสี่นาที
จะ เจ็ดนาฬิกา สี่นาที ช่วงนี้จะมีแดดขึ้นจากเขาข้างหลัง
โอ้ยสวย
แล้วก็ส่งส่องไปยังเขาลูกนั้น สวยมากครับสวยมากครับ โอ้โหสวยครับสวย วันนี้ยี่สิบมิถุนายนหกเจ็ดนี่เจ็ดนาฬิกาสามนาทีสี่นาทีห้านาทีจะส่องตรงนั้นเลยครับ นี่เจ็ดนาฬิกาห้านาที แดดมาถึงเขาลูกนี้แล้วครับ แป๊บเดียวเร็วมาก
สวยมากครับสวยมาก เร็วมากครับนี่ถึงนี่แล้วถึงผมแล้วครับ โอ้โห ถึงข้างหลังผมแล้วครับ ทีนี้ก็สวยไปอีกแบบครับโอ้โหสวย เมื่อกี้เนี่ยมันส่องใส่เขาลูกนั้นพอดีนะ สวยมาก ตอนนี้มาถึงลูกนี้แล้วครับมาถึง ข้างหลัง เราละ เจ็ดนาฬิกา เจ็ดนาที นี่อยู่ระหว่างเส้นทางจากบ้านน้ำตกนะครับจากบ้านน้ำตก นครศรีธรรมราช แล้วก็จะข้ามไป แยก หนองหงส์ แล้วก็ไปชะอวดครับ สรุปก็คือด้านด้านนี้คือ อำเภอทุ่งสงด้านหลังชะอวดครับ เจ็ดนาฬิกาสิบนาที สวยมากครับวันนี้ เห็นหมอกไกลๆ ไกลๆนี้ไม่มีหมอกก็สวยครับสวยมากเลยแจ่ม อากาศสดชื่น เย็นสบาย เราจะลงไปแล้วครับ สวยสวยครับสวยมีที่กางเต็นท์เหมาะสำหรับกางเต็นท์มากๆ สวยครับ ไปถ่ายคันแดงคันใหญ่ทันพอดีไหม โอ้ยสวยมากครับลงไปแล้วครับ มีโอกาสก็กลับมาเยือนใหม่ ครับผม